อันนี้พอเราตากได้แดดหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆมันก็จะนิ่ม นิ่มแล้วมันจะแกะง่ายเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเราก็จะแกะอย่างนี้ค่ะแกะไปเลยเนี่ย เห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยแกะง่ายนิ่มแล้วแกะง่าย เพราะว่าถ้าแกะสดๆนี่แกะยากค่ะเพื่อนๆ แกะอย่างนี้ค่ะ แกะง่ายมากเลย แกะง่ายเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆมันจะลอกออกมาหมดเลยอันนี้จะเป็นกลีบผลของเขานะคะ แกะไปเลย หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะการทำกระเจี๊ยบแห้งตากแห้งเนี่ย ค่อยแกะไป ทำเวลาว่างๆค่ะ ส่วนมากตอนเย็นเลิกจากนามาค่อยมาทำกระเจี๊ยบนะคะ ถ้าเกิดว่าแดดแรงๆเนาะ ถ้าเราไม่รีบเก็บเกี่ยวกระเจี๊ยบเขาก็จะเปลี่ยนสีมันจะไม่ได้สีแดงสดอย่างที่เราต้องการเนาะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆพอแกะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วอย่างนี้เป็นกลีบดอกเห็นไหมสวยนะคะแต่เราต้องล้างออกนะคะล้างทำความสะอาดก่อนจะตากอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ ล้างเลย ล้างให้สะอาด ล้างจาก2น้ำก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ล้างน้ำที่3แล้วนะคะล้างให้สะอาดค่ะเผื่อมันมีมดมีเพลี้ยเข้าไป เพราะว่าเราจะถนอมเอาไว้ จากนั้นเราก็ตาก ใช้ไอ้ที่ตากแบบมีรูอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะได้แห้งเร็วเนาะ เอาไปตากอีกทีหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ตากแดดแรงๆเลยนะคะถ้าบางคนมีเตาอบก็อบได้แต่ถ้า ไม่มีเตาอบมาตากแดดแรงๆสัก 2-3 แดดเนาะ เกลี่ยก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาไปตากแดดแรงๆกัน จากนั้นนะมาตากอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ตากแดดแรงๆไว้เลยเดี๋ยวแดดก็จะแรงช่วงสายๆมาเขาก็จะแห้งมันเป็นสังกะสีน้ำก็จะไหลลงเดี๋ยวก็แห้งเนาะเพื่อนๆนี่2แดด3แดดแล้วนะคะเอาแบบแห้งกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาใส่ถุง บรรจุใส่ถุงเลยค่ะ บรรจุใส่ถุงเลย แล้วเราก็มาซีลปิดปากถุงเอาไว้ไม่ให้แมลงเข้านะคะ ไม่ให้แมลงไม่ให้ อากาศเข้า อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปซีลก่อนนะคะ อันนี้ซิลปิดไปเลยนะคะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมคะอย่างนี้แมลงไม่เข้าแน่นอนเลย นี่เก็บไว้กินได้เป็นปีนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะทำแบบนี้ค่ะหลายขั้นตอนแต่ว่า เรามีกระเจี๊ยบกินตลอดปีทานตลอดปีเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย